สวัสดีครับผู้ชมครับผมเอ้ยสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ <laughs> ยังพูดบทคลิปยังพูดผิดเลยยัดแม่ อ๋อสวัสดีครับทุกคนครับผม
ว่า
Kyoyomi ครับอยู่เกมที่มีชื่อว่า Phasmophobia ครับอยู่กับเพื่อน3คนนะมีมิวสิก ฮัลโหล
ฮัลโหล
อยู่กับ
ต้องไม่ไล่ชื่อทุกคนก่อนแล้วให้ทุกคนทักทายพร้อมกัน
นะอยู่กับนัทอยู่กับนัท
Yeah,
อยู่กับแล้ว ก็อยู่
it's me.
กับวิเชียนนะ
สวัสดีครับชื่อเชียร์นะ
<laughs> ผมก็
มันกลายเป็น global name ไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะชื่อเนี้ยฮะ
<laughs>
<laughs> เนี่ยเรียกไปเรื่องปกติไปเลย
อืม
นะก็
คิดถึง
ผมมาดู quest กันนะ
ไม่ได้ยินมานาน
quest ก็ ถ่ายประเภทผีแล้วก็ EMF reader motion sensor แล้วก็ถ่ายภาพผีนะผมผีชื่อเคนเนตเดวิสนะ ล่าทุกคนเอ้ยอยู่ตอบสนองทุกคนโอเคขนของก่อนนะครับผมไปหาหีห้องผีกัน
หาอยู่หาอยู่
เอาเข้าไปแล้ว
อย่าลืมเอาแท่นศึกษาไปด้วย
<laughs> ความเก่งกลัวอยู่ไหนกัน
นั้นไปแล้วกูอยู่ข้างนอกอยู่เลย
แน่ว่ะ
โอเคไฟไม่เปิดที่นี่
ไม่เคยโดนแดดตอนนะฮะตอนเข้าห้องมัน
อันนี้อาจจะเป็นรอบแรกไงเปิดซิง
อืม
<laughs> เปิดซิงน้องนัด
แบบเดินเดินหาอยู่โง่ๆคนเดียวแล้วก็โดนแหว แล้วก็ล่าเลย
<laughs> โดนลาก โอเคตู้ไฟอยู่ฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้ายงั้นกูไปขวานะ
ผีไม่เล่นเลยเลยวะ
อยากให้มันล่ามึงก่อนไหมล่ะ
ไม่หมายถึงกับไม่ทำส่งเสียงโทรศัพท์เรียกหาอะไรไงแบบหนูอยู่นี่นะพี่หนูอยู่นี่ มีห้องน้ำไม่ใช่ หาผี
เจอที่มันเกิดชั้นสองมานานแล้วนะขี้เกียจขึ้นแล้วพี่
แต่ชั้นสองก็ดีนะ
มาวะ
เพราะเราเผื่อเราโดนมันล่าตอนเราอยู่หน้าประตูเราจะไม่โดนเราจะไม่แตกไง <laughs> แต่มาอยู่ชั้นหนึ่งไงมันล่าตอนเราอยู่หน้าประตูนี่คาที่เลยนะเกิดใหม่ต่างโลกกับสุบาราชิอิเซไกรู้จักไหม
ไม่ได้ดู
<laughs> ไม่ก็เวบูอะ
<laughs>
ไม่
รู้จักเวบูไหม นะผู้ชมรู้จักไหม
อ๋อที่เวลาปาวุ้นจิ้นเปิดเบิดเอ้ยปาวุ้นจิ้นเปิดภาษาใช่ไหม
ผมจิตพอง
แอม
<laughs> บอกว่าจิต
ใช่
เคยดูเหรอ
พองอะ รีซิโร่ไม่นั้นไม่ช่องนี้ไม่ช่องนี้ไม่ช่องนี้
ไม่เคยดูเหรอ
กูไม่ได้ดูปาวุ้นจิ้น
อืม
โหอะไรวะ
กูไม่ชอบกินไข่เต่าไง
บอก <laughs> กูไม่เห็นกินเขากินไข่เต่าเลยไอ้เฮีย
<laughs> ใครไม่รู้เขาแอบกินอยู่ในห้องไงมึงไม่เคยรู้อ่ะ
เอาบุญจิ้นชอบกินไข่เต่า
มึงไม่รู้ว่าปาวุ้นจิ้นอ่ะไม่ได้กินแค่ไข่เต่านะกินทองหยอดนะ
อ๋อเหรอ
แล้วใครกินโอเด้งอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวทองหยอดของไทยเฮ้ย
เอาไข่เต่าไม่ใช่ของไทยวะ
เอาจริงพวกแม่งอะไม่ใช่ของไทยแล้วนะ
เออไข่เต่าของไทยเหมือนกันกูลืมไป เออกูก็ลืมไปเหมือนกัน
<laughs> อะไรวะนะ
ก็คนที่ชอบกินโอเด้งนี่ชื่ออะไรจังเจ้าใจเจ้า
จันเจ้า
โอเด้ง
โอเล่ไม่ใช่โอเด้งพอง
โอเล่โอเด้ง
<laughs> โอเด้งพองอะ
กูงงไอ้เหี้ยมีโอเด้งยังไงเพลงวะสัตว์
ชอบกินไข่เต่าส่วนจังเจ้าชอบ
จันเจ้าชอบกินโอเล่ จันเจ้าชอบกินโอเล่โอเล่โอเด้งพองอ่ะเฮ้ย
ไม่ใช่โอเด้งเหรอ
เออ
นึกว่าโอเด้งมาตั้งนาน
กูก็ได้กู
มันดับไฟมันดับไฟ
กูก็ได้ยินว่าเป็นโอเด้งไอ้สัตว์เอ้ยกูงง
เดี๋ยวเพิ่งมาดับไฟหมดทั้งชั้นเลย ไม่ใช่เพิ่งเปิดไฟเกินพุ่งเปิดไฟเกิน
เออส่วน
กูไม่เคยเปิด
อะไร
น่าจะแค่นั้นแหละ ชั้นสองปะชั้นสองปะ
ไม่รู้ กูมาฝั่งขวาแล้วอะ
ไปชั้นสองกัน
ยังของขวาไม่หมด
ไม่รู้
ช่วยหน่อย
เฮ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์
เฮ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลมาแล้วเออไมค์แม่งไม่ติดเฉยเลยตะเกีย
อ่ะ ก็ว่าอยู่มันเงียบแท้
เอาเหรอ
What the fuck นะ
โทรศัพท์อยู่ไหนอะ
ก็งงเหมือนกันทำไมไม่มีใครตอบเลย
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งปะ
ไม่รู้
ฉัน
ไม่รู้ว่าไม่ได้ยินเปิดเสียงเกมเบามากตอนเนี้ย
ดูฝั่งขวาแต่ไม่รู้ไหน
ชั้นหนึ่งหรือสองวะแต่เสียงมันมาจากริมขวาสุดเลย
เบาอ่ะเบามาก
หน้าชั้นสองนะ
ตอนนี้กำลัง ยกของมาไว้
เออ
เฮ้ยเสียงประตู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 ชั้นบนข้างบนชัดเจนชัดเจน
กลางๆห้อง
เออ
มีชั้นบนเหรอ
เดี๋ยวอยู่นี่ปะ ไม่ใช่แต่เมื่อกี้เสียงมาจากข้างบนแป๊บนึงอะ
เฮ้ย13
13ปกติไง
13
ถามยัง
ก็คือกูเดินมา14 15หมดแล้วตอนนี้แม่ง
ไม่มาข้างบนตามกูมาตามมาเปิด
13กูก็ตกใจแล้ว
sanity ขึ้นข้างบนกัน
กูน่าจะหายไปสัก20แล้วมั้ง
ไม่กลัว40ไปละ
จริง
มิวสิกให้มิวสิกดูดิ
อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวเดินไปดูให้ พอดีอยู่หน้าประตูตอนนี้ขนของเคลียร์ของอะไรให้อยู่
ผีเรียกหาเราต้องขึ้นไปสิครับมาเลย น้องผ
เรียกี นะ
อ่า activity ขึ้นไป7เลยตะกี้ sanity เหลือคนละ60กว่า
บอกเรา40 จริงด้วย
ทุกคนเลย มีนัดที่50อ่ะนอกนั้น60กว่าหมดเลย
ไม่นะมันเร็วสุดได้ไงวะ
น้อยสุดสุด50
น้อยสุดน้อยสุด นี่ขนาดกูอยู่แค่ด้านหน้ายังเหลือ66เลยนะ
มืดนะโรงเรียนมันมืด แม่งใคร
อืม
เออออกแบบไฟยังไงเอ้ย
เอ๊ะเอ้ย3 องศาเอ๊ะอะไร
เอ้ยตรงนั้นเหรอเอ้ยเอ้ยเจอแล้วเจอเออใช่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 
มาห้องไหนห้องไหน ชั้นไหน
แถวนี้
แว็บหนึ่งอะเดิน
ชั้นไหน
แถวนี้แถวนี้แถวนี้ผีน่าจะเดิน
ชั้นสอง
ชั้นสองชั้นสอง
ผ่านผีน่าจะเดินผ่าน
เดินผ่านหกสามสามเนี่ยหน้าประตูเนี่ย
แต่กูขึ้น16อยู่เลย
13 14 15ไม่อะ
อ่ะ 16อ่ะเมื่อกี้มัน
อยู่ข้างห้องหรือเปล่าอยู่ข้างห้องหรือเปล่าเช็คข้างห้องด้วย
อะไร
ห้องข้างๆเช็คไปแล้ว
ห้องข้างๆดิข้างห้องอะไร
เช็คแล้วเช็คแล้วข้างเช็คแล้วห้องข้างเช็คแล้วไม่ใช่
ห้องข้างๆเช็คไปแล้ว เออแล้ว
ทางเดินทางเดินปะ
น่าจะเดินเดินผ่านเหรอ
ไม่ทางเดินกูไม่เจอเลยจริงๆนึงนะ
สามเนี่ยกูสามอีกแล้วเอาขึ้นอีกแล้ว
เออ
อยู่
อะไร
เดินเล่น
ไหนวะนะ มึงอยู่ห้องนั้นด้วยกันนะเดี๋ยวกูหาตรงห้องอื่นก่อน
กูตรงกู
แต่ตรงเมื่อกี้ไม่ขึ้นว่ะ
กูว่ามีคนแตก
เทอร์โมมิเตอร์
<laughs> กูว่าต้องมีคนแตกสัตว์อะ
เทอร์โมมี3 อัน
แตกแน่เว้ย
กู เจอคนรักผีแล้วล่ะกูนี่ไงนะ
เทอร์โมมิเตอร์มีตั้ง3อันนี้เนี่ย
เอ้ย
เอ้ย
ห้องเรียนแน่เลยห้องน้ำไม่ใช่ละ
เห็นไหมห้องเดิม
เออ
หรอ
แล้วอุณหภูมิมันเปลี่ยน
วินเอาเมาส์เอ้ยเชียวเอาเฮดเมาส์ไปใช่ป่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปดูให้
ใช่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 ดูดูเลย
เดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยวไปดูให้ เช็คกดออฟน่าจะมีโอกาสเจอง่ายกว่า อ่าผีอยู่ที่4นะ activity เยอะอยู่
ห้องนี้ใช่ไหม
ใช่ไหมน่าจะใช่
แต่อุณหภูมิมันไม่ต่ำอ่ะ
เหรอ
เออเออ
ใครเล่นไฟอ่ะกระพริบกระพริบเลยอะ
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
นั่นอ่ะกระพริบล่าเหรอ อ๋อใช่ โอเค เดี๋ยวดูสถานการณ์
อุ้ยเชี่ย กูตาย
เรียบร้อย
นัดห้องนี้สมัยช่องนั้น
โผล่มาตรงหน้ากูโผล่มาตรงหน้ากูเลย
นัดมันไม่ได้อยู่ห้องนั้นเว้ยมันอยู่ห้องข้างหน้า
เฮ้ยกูไม่ได้บอกเลย
อ๋อโอเคเราเจอห้องแล้วยินดีด้วย
กูคือสัตว์
ไม่เปิดไม่เดินออกมามันอยู่ด้านหน้าแล้วไอ้เคียวโดนคนแรกไอ้สัตว์เอ้ย
อย่างเฮียเลย
มากลับมา
แตก
Sanity Pill กันก่อนกลับมา Sanity Pill กันก่อน
มึงหลอกกูไปตายไอ้เฮียกูว่าเสียงมาจากข้างหน้ามาเฉยเมื่อกี้กูเดินไปข้างหน้าเฉยกูน่าถอยหลังมาก็ถูกแล้ว
ลงดีก่อน
แล้วเคียวแม่งเดินนำหน้าสุดด้วย
เดินไปหามันเลยเมื่อกี้เฮียเลี้ยวไม่ทัน
คือแม่งเดินออกจากห้องมาไม่มีกล้องด้วยไอ้สัตว์จะ
ตัวแตก
ถ่ายรูปไม่ทันเสียดาย
ถ่ายตอนตาย ไม่มีกล้องกล้องที่มึงเหรอ
กูมีกล้องมาแกกูมีกล้องเออ
เศร้า
เฮ้ยทำไมกูถ่ายคลิปทีไรกูแตกทุกทีเลย
เศร้าเลย
เลย
ไอ้เหี้ยกูเหี้ยเล่นรอบแรกแตกเลยถ่ายรูปถ่ายคลิปที่
ตายไวด้วยนะมึง
ไม่คือ
ยังไม่ได้ของเลยอะ
กูก็ว่าเมื่อกี้เสียงมาจากข้างหน้าไม่ใช่กูคิดในใจอยู่ โหแล้วก็แบบว่าไงพี่ชาย
โอ้แม่งเดินออกไปจากห้องเลยเห็นกันทุกคนแล้วแม่งเดินออกจากห้อง
พี่โพ เสียงมันน่าจะเป็นแนวนี้โอ้ you touch my tralala
โอ้
ก็คือกำลังเมื่อกี้คือกำลังสับกล้องไปดูกล้องเคียวอยู่เพราะกล้องแม่งเยอะแล้วอยู่ดีไฟกระพริบก็ตกใจนึกว่าใครเล่นไฟอ๋อกดไฟฉายไม่ใช่
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
มันล่าแล้วมันล่า
แล้วไม่ใช่
ไม่ได้เล่น
พวกกูเลยเงียบกันเลย
ไฟแล้ว
กูไม่ได้เล่น
เงียบ
กูจะบอกเลยกูไม่ได้เล่น
เฮ้ยเอฟเป็นเหรอ
ไปยก
ไม่มีเหรอ
ขวาขวาออกก่อน
มายกของมาเยอะสุดก่อน
เดี๋ยวนะอันไหนครับที่มึงไม่คิดไม่ตั้งไว้ อันไหนคือที่จะ
ฮะขาตั้งกล้องอยู่ด้านนั้นด้านหน้าอันหนึ่งแล้วไม่เป็นไร
ไม่คืออันไหนที่จะเอาไปไว้ในห้องหรือไม่มี
ไว้ให้หมดเลย
ทุกอันขาตั้งกล้องทุกอันยกเว้นอันด้านหน้าสุดอะเอาไปหมดเลย
อ๋อ กูเห็นวางไว้ตามทางก็เลยไม่รู้
คนดูว่าเป็นไงสุดยอดนะผมเริ่มมาผมก็แตกเลย
อืม
เดี๋ยวผมเบาเสียงเกมก่อนดังชิบหายเลย
ของคือโคตรกากเลย
โคตรดังเลยเกม
ห้องไหนอะชั้นสองเหรอ
ชั้นสองชั้นสองด้านหน้าเลยเปิดขึ้น
สอง
สักครึ่ง
บันไดปุ๊บอยู่ห้องด้านหน้าเลย
เปิด
โอเค
ใช่ห้องที่อยู่หน้าบันไดเราน่าจะเช็ค
เมื่อกี้หูแทบแตกโอ้โหเสียงเพลง
เออเมื่อกี้เราเลี้ยวเลย
ไอ้สัตว์ศพด้วยศพมันเดินไปตายตรงนั้นน่ะที่โดนหักคอแต่ตรงนั้น
<laughs> ไม่เดินมาตายตอนแรกกูไอ้เหี้ยเคียวตายทำไมมึงอยู่ตรงนี้วะ
โอ้คู่สารผีไหมกูวาร์ปไม่ได้วะ
fingerprint มีถ่ายหน่อย
สวย
เป็นนะใครมีกล้องไหม
เดี๋ยวถ่ายให้ถ่ายให้
โอ้มันเอามาว่ะ
ถ่ายให้ถ่ายให้
ไม่มีเข้ามา
ไป
ไม่กูศพกูมีศพกูมีตรงศพกูมี
เออ
เนี่ยข้างหน้านี่ไงตรงนี้เลยเนี่ยไม่เห็นแล้วนั้นเนี่ย
กูหยิบมาจากกล้องวิดีโออะ
นะ
เนี่ยเดินมาดิเดินมาข้างหน้านี่ตรงนี้เลยเนี่ย
อ๋อใครก็ได้เก็บดิ ฮัลโหล
เดี๋ยวกูดูผีให้เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยมันโผล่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 
เร็ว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 
โอ้ถ่ายไม่ทัน
ตรงไหนอะ
มันอยู่มุมห้องเลยตรงหลังโต๊ะ
ในห้องในห้อง
หยิบมา
โต๊ะขวามือสุดโต๊ะไกลสุดตรงหน้ากล้องแหละ
หยิบกล้องมันตรงไหน
โต๊ะไกลสุดตรงนี้แหละตรงกล้องแหละตรงกล้องเมื่อกี้หมายถึงเมื่อกี้มันไปแล้ว
ไม่มีนะ
หยิบกล้องเนี่ยหน่อย
ติดกล้องมุมเนี่ยมัน
กล้องไหน
มีกล้อง
spawn ตรงนี้เลย spawn หน้ากล้องเลย
เนี่ย
อ่ะถือให้
เนี่ยไอ้นัทไปถ่ายเคียวก่อน
ไม่กล้องในห้องนะกล้องในห้อง
มานี่ก่อน
ถ่ายเคียวก่อน
ถ่าย fingerprint ก่อนถ่าย
fingerprint
fingerprint ก่อนอันนี้สำคัญกว่า ศพเคียวไว้ที่หลังได้
ติดป่ะ โอเค
จริงๆ
ไป
เออยืนยันบันได
ศพไม่ต้องถ่ายก็ได้มันเปลือง
เฮ้ย เสียงเท้ามัน
อ่ะ อ๋อเห็นไฟกระพริบนึกว่าล่าไม่ใช่
เฮ้ย motion sensor เด้ง motion sensor เด้ง
เดี๋ยวเด้งไปอ่ะโอ้โหยังไม่ทันวางก็เขียนแล้วพระเจ้าจอร์จยังไม่ทัน
หมายถึง
เอาเขียนบนมือมึงเลยเหรอ
วาง
มือ
มันอยู่บนมือกูอยู่เลย
โคตรดุ สปิริตเร็วนั้นไม่น่าใช่เร็วนั้นเมื่อกี้ไม่ได้พุ่งเมื่อกี้ไม่ได้พุ่งมันแค่น่า
ลงมาก่อนนะกลับมาก่อน
เออมันเดินออกมาเดินออกมาแล้วแห่
จะนี้
แตก
น่าจะสปิริต งั้นมันน่าจะตอบ ถ้าเกิดคุยน่าจะตอบ
เนี่ย
ลองคุยดู
แล้วพวกมึงไปไหนกันหมดอ่ะ
อยู่ข้างล่างเนี่ย
ว่าลอง
อ๋ออ๋ออ๋อกูอ๋อ
เมื่อกี้ก็เรียกอยู่ให้ลงมาก่อน
อ๋อกูตายแล้วไง
อืม
<laughs> เดี๋ยวกูดูผีให้พวกมึงเลย
เออวินเอาเกลือไปด้วยวินเอาเกลือไปด้วย
เอ้ยเอ้ยอ๋อไม่ได้ลาไม่ได้ลาไฟกับพริบเฉย
อ๋อ เกลืออยู่ไหนวะ
<laughs> คุยอย่างเศร้าถ่ายคลิปปุ๊บตายปั๊บเลย
เกลืออยู่ไหนวะไม่เจอละ
นี่ตายครั้งที่สามเองนะเฮ้ย ตายทุกครั้งที่ถ่ายคลิปเลยเชียทุกครั้งที่เริ่มถ่ายคลิปตาแรกกู
<laughs> ก็มีสิ
เอ้าแล้วกูขึ้นไปป่ะไม่ขึ้น
ตายทุกครั้งเลย
ไปไปดิไปดิไปดิวินไป
หรอ
ก็ดูให้ก็ดูให้ไม่ต้องกลัว
สปิริตบ็อกอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่กูถือมาแล้วเนี่ยอยู่บนมือกูเนี่ยไม่เห็นเหรอ
ไอ้นัทหยิบกล้องมาเออมึงถือกล้องอยู่นี่หว่า
อ๋อเอากล้องมาก็ได้
ทำไมต้องขึ้นเสียงนัดร้องไห้นะ
โอ้ย
<laughs> เดินสวนกันมาแล้วก็ไม่ได้ดูเหรอ
คือถ้า
Where are you
ไปไหนกันนะ
คุยแม่งแบบนั้นแหละ
ต้องเช็คอะไรบ้างว่าเคียวดูได้ไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้เสียงเท้ามันเสียงเท้ามัน มีถ่ายผีมี
เออยังไง
EMF แล้วก็ ลืมอีกอันวะ
มากูหมาย ถึงว่าเหลืออะไรที่ต้องเช็คมั่งหลักฐานอะไรมั่ง
Where are you
โยนแม่ง
Where are you
อยู่หน้ากล้องมึงเนี่ย <laughs> เรามาคุยหน้ากล้องดิกูตอบเนี่ย
อ่ะ
แชะ
Where are you
เฮ้ยเสียงเท้ามัน
อืม
มายืนตรงหน้ากล้องนี่ดิหน้ากล้องเลยมันตอนที่ spawn มัน spawn ตรงหน้ากล้องนี่เลย เรามาคุยดู ฮัลโหลฟังกูหน่อย
หน้ากล้องไหนโอ้
กล้องเนี่ยกล้องริมกล้องริมเอ้ยใครโดนแห่
ใครปิดไฟ
ไม่มี
เมื่อกี้มันแห่เมื่อกี้
แค่มึงอะมั้ง
<laughs> กูตายแล้วนะยังแห่กูอีกเลย
กล้องนี้เปิดยังวะ
<laughs> ไม่ค่อยพอใจอีกเลย
Where are you โอ้ยโอเคไม่ตอบไม่ตอบ Where are you กูว่าไม่ตอบว่ะกูว่าไม่ตอบแล้ว
แต่เมื่อกี้ไม่พุ่งเนอะลองดู EMF กันมั้ง
อย่าล่าแล้วล่าปุ๊บกูโยน
มี quest EMF นะอย่าลืมมี quest EMF เอา EMF ไปจ่อบ้าง
ยังแบบทิ้งไว้ไหนวะคุณลุง
อีไม่อยู่ไหนอะใคร
ไม่เนี่ย
เออกูหาไม่
หน้า
ใครถือมา
เจออยู่ไหน
ข้างสมุดเลย ข้างสมุดเลยมึงตาบอดปะได้เชียน <laughs> มึงตาบอดปะได้มึงมองเมื่อกี้ก็เห็นมึงมอง
อืมเอาข้าวทั้งหมด
โอ้ยเหี้ยสีเดียวกับกระเบื้องไอ้สัตว์สีไม่ใช่สีเดียวกับกระเบื้องกูคง
แต่เมื่อกี้มันไม่ร้องเลยนะ
ตรงไหนวะ
เห็นหรอกชิบหาย
ตรงไหนวะ
เล่นไฟเยอะจัง
ว่าอาจจะเป็นแมร์ก็ได้นะเล่นไฟ
ไม่มันมีแค่ Revenant กับสปิริตตอนนี้
อ่า
เอ้ยอย่าเพิ่งไปนะรอกูแป๊บนึงกูหาแค่นี้เหรอเคียว
ไม่มันอยู่หน้ากล้องหน้ากล้องขวากล้องขวาเนี่ยกล้องตัวนี้เลยตอนที่มา spawn
ไม่ดังเว้ย
เออหลังข้างหลังถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ไหน
ไหนวะ
ติดปะ
เสร็จแล้ว
โอ้
สวย
เซ็กซี่จังเราเนี่ยดูดิ
โยว่าไง
ยืนนานแล้วเราเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ
ยืนโคตรนานเลย ไปไปไป
หรือว่า
EFM ไม่ดังเว้ย
EMF EMF พอ
เดี๋ยวไม่ได้
เออ EFM กูชอบพูดขึ้นวิทยุ
ไปไปไปกลับมากลับ
ก็สปิริตอะเนาะ
อืม ก็ EMF มันน่าจะเด้งถ้าเกิดเอาไปจอ
อืม
เฮ้ยเมื่อกี้กูน่าจะโยน crucifix ใส่มันกูลืมไปกูถืออยู่
ยังไม่ล่าเม
ไม่ได้ไม่ได้
มาลองดูมันโยนแล้วมันจะเป็นอะไรเปล่า
เกิดน่าจะผลิตแหละไม่น่าใช่แบบนั้น
อืม
ถ้าคุยถ้าคุยกูว่ามันตอบเมื่อกี้
อ่ะเราไม่ต้อง ตี
ถ้าคุยอะ ถ้าคุยจริงๆจัง
เอาละระหว่างที่เรากำลังเดินออกจากมันจะปิดประตูล่าใครหรือเปล่า
ปิดเลยปิดเลยปิดดิปิดสิมีกูจะมีเพื่อน
ไปบ่อย
ไปเลย
ถึงแล้วเย้
แม่งเอ้ยไม่มันเลย <laughs> คนดูบอก
สุดไม่มีอะไรเลย
มาดูจอฟ้าไอ้เหี้ยคนดูมาดูจอฟ้าขาวเนี่ย
<laughs>
โอ้แล้วคุณ
เออคนดูตัวฟ้า
ผู้ชมแบบคิดเชื่อไหมผมว่าผมเพิ่งตายครั้งที่สามเวล40กว่าเนี่ย <laughs> แล้วทุกครั้งที่ตายเป็นครั้งแรกที่เริ่มคลิป
อาถรรพ์เริ่มคลิป อาถรรพ์คลิปเปิด
หลักฐานเหลืออะไรบ้างอ่ะ
ไอ้นัทเหลือ 11เนี่ย
เหลือแค่ EMF โอ้โหดีเวลาเมื่อกี้
อืมน้ำเงิน EMF กับ Spirit Box
คัดคัดคัดไปดูตาต่อไปที่กูได้เล่นดีกว่า
อืม
นะถ่าย
คัดคัดคัดเออตัดออก
อืม
ตัดออกตัดออก
ผีตัดโคตรชัดถ่ายได้โคตรชัดทุกรูป ไปไหมไปเลย
อืม
ไปเลยไปไปเถอะ
ไปเถอะ
กูขอ
เป็นตัวอะไรแน่วะสปิริตหรือ
ก็สปิริต
หรืออะไร สปิริตก็สปิริตไว้เชื่อผี
ไม่รู้อะ
กูว่ามันตอบถ้าเกิดคุยไปได้มันตอบ
ไม่ได้เปิดหนังสือ
เมื่อกี้ ผีออกมาเต็มตัวเลย
สปิริตแน่นอนเชื่อกูโฟเป็นไงล่ะ
เอ้ยเรเวนแนน
วันนั้นจะ
เรเวนแนนหมด
อ้าววัดเป็นไปได้ยังไงวะ
ไม่เป็นไรก็ได้เยอะอยู่อะตังค์
สงสัยเมื่อกี้ที่มันได้พุ่งเพราะกูเข้าไปจ่อหน้ามันเลย ดูทำให้ผีเหยียบเกลือนะผมแล้วก็กดอีเวนต์แล้วก็กดอีเวนต์ที่โคตรเกลียดเลยอุณหภูมิต่ำกว่า10องศา มาร์กาเร็ตแฮร์ริส
ว่า เซ็ตเยอะกันดีจังพอพัน
everyone นะครับผม ที่เหตุผลที่ผมเกลียด quest ghost event นะผมเพราะว่า <laughs> พวกผมเคยโดนผีล่าบีบคอต่อหน้าต่อตาแม่ง ghost event ไม่ผ่าน น้ำดำต่อหน้าต่อตาไม่ผ่านประตูปิดต่อหน้าต่อตาไม่ผ่าน โดน คือมันต้องโดนแห้งเดียวอะ
ใช่ก็โดนแห่อย่างเดียว
เหรอ
ใช่แล้ว
ไม่ใช่มันโผล่ตัวก็ได้อะ
เป็น ไม่ได้โพตัวไม่แน่ใจว่ะแต่ว่าแห่ได้แน่นอน
อืม
เฮ้
คือแบบต่อหน้าต่อตาเพื่อนกูโดนบีบคอต่อหน้าต่อตาเฮียแม่ง quest ไม่ผ่านพ่อมึง
ไอ้ล่ามันเป็น hunt phase ไงมันไม่นับเป็น ghost event
<laughs> อย่างเฮียเลย
มันนับเป็นฮัน
เอาแสดงว่าผีล่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่ผีทำ
ใช่มันคือเหตุการณ์ที่ผีกระทำไม่ใช่เหตุการณ์ที่ผีทำแล้ว
<laughs> โนภาษาไทย
ภาษาไทยไปแล้ว
<laughs> Ghost Event Thermometer เซาคือต้องจำซ้ำทุกครั้งเลยมาร์กาเร็ตแฮร์ริส
เอาละ
ผีชื่ออะไรนะ
นะ
มีคนหยิบกุญแจมายังจะเปิดบ้านแล้วจะเปิดบ้านแล้ว
มาร์กาเร็ตแฮร์ริส หยิบแล้วหยิบแล้วเปิดเลยเปิดเลย
ไม่ได้ยินเมื่อกี้อะไรนะ
มาร์กาเร็ตแฮร์ริสมาร์กาเร็ตแฮร์ริสไง
มาร์กาเร็ตแฮร์ริส ไม่ก็เมื่อกี้ตอนมิวสิกพูดพอดี
มกลฮลอ่ะไม่อยากอะ
อ่าฮะ
มาร์กาเร็ตแฮร์ริส
ไม่ใช่
ฮัลโหล
ทำเหรอเอ้าเทอร์โมมิเตอร์ออกอยู่นี่
โอเค
เอากูหยิบมาแล้วโอเค
เช็คก่อนเลยโคมพิวเตอร์วิ่งเช็คกันก่อนเลย
เปิดไฟด้วยครับ
เดี๋ยวให้เตรียมเซ็ตกล้อง
อืม run fish run
เปิดไฟไประดับหนึ่งแล้ว
นี่เกรุนได โย
Where are you
เก็บไว้ครับเก็บ ไว้
Where are you
เอออ๋อ
10 10 10 10 10 10
เฮ้ย
ใช่เหรอ
10 9ห้องนี้เลย 9 9
อ๋อเมื่อกี้แม่กูวัดไม่เจอวะสงสัยรีบไปหน่อย เปิดไฟสิครับ
ห้องไหนห้องไหน
เจอแล้วห้อง
ห้องนี้
ห้องประจำเหรอเนี่ย
นอนเด็กห้องนอนเด็กห้องนอนเด็ก
ห้องประจำสินะ Where are you
ไม่ตอบ
อืมไปเล่นไปเล่น
Talk to me
ด่ามาเลย
Talk to me โอ
เล่นไฟด้วย
โอเค
เกิดขึ้น
ไม่ตอบแต่ กระพริบไฟเล่น
เล่น
กระพริบไฟในการตอบนะ
โอเคโยนแล้วหนึ่งดีกว่า ตรงนี้ซะเลยฮะ
อ่ะ motion sensor ตั้งไว้ในห้องด้วยอันหนึง
อืม
โอเค กล้องมากล้องมา
กล้องมากล้องมามากล้องมาเอาใครเอาอีเว็บกูไปเนี่ย
กูหยิบมาแล้ว
โอเค
Margaret Harris where are you Margaret Harris where are you เฮ้ยแมริสพอง
พร้อม เลย
Harris Margaret Harris where are you Margaret Harris tell me where are you How old are you
โอเค
Are you a shy Are you shy
ทำไม ทำไมเอาเทียนมากันรัวๆเลยวะ
Margaret Harris where are you Margaret Harris show yourself Margaret Harris do something Margaret Harris give us a sign ไม่ตอบไอ้สัตว์
ใจเย็นนะ <laughs>
ไม่ทำอะไรเลย
Margaret Harris give us a sign Margaret Harris show yourself Margaret Harris where are you Margaret Harris show me yourself Margaret Harris do something Margaret Harris fuck you Margaret Harris fuck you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  Margaret Harris fuck you hello fuck you fuck you Margaret Harris
ตั้งกล้องตรงนั้น
you piece of shit
ตัว
Margaret Harris you little เฮ้ยลมหายใจเป็นควันลมหายใจเป็นควัน
Facing เหรอ
Fisher Temerating
อืม
ฟรีเซอร์เหรอ
นี่
อืม
ใช่ แล้วก็ใช้พลังที่สามารถทำลายดวงดาวทั้งดาวดวงได้ยังไงล่ะ
Where are you
ไฟดับเหรอ
เออดับ มันตัดไฟเท่าไหร่
สี่
สอง
สอง
ไปเปิดไฟกัน
โอ้
เอฟเอ้ย
สี่
อะไรดัง
EMF 4เหรอ
เปิดไฟแป๊บ
สี่
สี่
สี่ยาว
เช็คก่อนวนในห้องวนในห้องวนในห้องเผื่อจะเจอ แค่สี่แค่สี่สุดแค่สี่ ตรงกลางห้อง
ไม่ใช่กาลาดโอเคไม่ใช่กาลาด ห้องไฟไม่อยู่กาลาดน่าอยู่ใต้ดิน
คุยกันนะ
ก็
ใจเย็นก่อนนะ
อะไร
ฮะ
ออกตัว
ถ่ายทันปะ
โห
จะทันได้ไงไม่ทัน
Show yourself once more
ห้องไฟน่าจะอยู่ใต้ดินนะห้องไฟอะเช็คใต้ดินยัง
กำลังจะไปกำลังจะไป ไปกาลาดแล้วไม่มี
โอเคเดี๋ยวลงใต้ดินฮะ
เดี๋ยวกูไปเช็คกดออฟไปนะ เพราะปิดไฟหมด
ไปด้วย
ก็อยู่ใต้ดินแล้วเปิดมาแล้วเจอเลย
แล้วเนี่ยไฟมันดับอยู่
ทำไมมันตอบสนองตัวคนเดียวเว้ย
เช็คกระดูกด้วยนะเช็คกระดูกด้วยเดี๋ยวเช็คกระดูกให้
โอเค ชูกระเด็กเช็คกระดูก
Hey lady where are you
เฮ้ยอุจาอุจาอุจา
สวยเมื่อกี้กูเห็นได้ไงวะ
Where are you
มา
แต่นัดกูมีของมาให้นัด
อ้าว ไฟเปิดหมดแล้วเหรอ
พวกกูมีของมาให้
Tell me your name.
เฮ้ยเดี๋ยวนะใครเอาไฟไว้หน้ากล้องไว้เนี่ยไอ้กล้องในห้องนอนอ่ะกล้องที่วางอยู่บนตู้อ่ะ
<laughs> ก็รู้อยู่แล้วใช่ไหม กูที่วาง
อ๋อเทียน
ทำไมไฟ
อยู่บนต้อง
เต็มเลย
สว่างวะ
เทียนอยู่ด้านหลังมันมีเทียนใครเอาเทียนไปโยนไว้ในห้องเต็มเลยอะ
ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นเลย
อันเนี้ย กูจ่าไว้นี่นะ
เออเอามา
นั้นมีของมาให้เล่นนั้น
ใช่เหรอ
นี่ไง
เวล
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเก็บไอ้นี่ก่อนเก็บเทียนแล้วก็แท่งหันษากันก่อน
อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วเทียนหมดละ
<laughs> ไม่เขียนใช่ไหมโอเค Where are you เฮ้ยเฮ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่
โอ้ย ไม่ติดหรอ
สี่
สี่สี่ไม่ห้ารอบนี้ยังไม่ห้าเลย
แล้วเมื่อกี้มันขึ้น8ไม่ใช่มันตั้งนานแล้วตั้งนานแล้วไม่ใช่ แต่ตอนนี้ขึ้น3อยู่
อ่ะนั่งมานั่งมา
เฮ้ยมี
กลัวอะไร
เอามาก่อน
ghost orb มี ghost orb มี ghost orb ปะวะ
สวย
สวย
โอเค freezing กับ
ไม่มันขึ้นแปลกๆอ่ะมันขึ้นเป็นสแปมมาเลยเมื่อกี้
อะไรคือสแปร์วะ
ไม่รู้ เออมันขึ้นมาเอ้ยมี ghost orb มี ghost orb อันนี้ชัดอันนี้ชัดโอเคมี
โอเค
Phantom Man Yurei อีกแล้ว
มันเมื่อกี้
งั้นก็อยู่ก่อนอย่าเพิ่งไปอยู่ก่อนอยู่ก่อน
อืม
ถ้าไม่ตอบ สี่ยาวเลยว่ะค้างนานมากสองโอเค
มี ghost orb งั้นก็ โอ้
Where are you show yourself เฮ้ยห้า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 ตอบไปแล้วห้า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 
EFM เหรอเอ้ย EMF 5เหรอ
เออ Phantom Phantom เพราะว่าทำไมชอบความมืด แล้วพวกยืนทำอะไรกันเนี่ยพวกยืนทำอะไรกันเนี่ย
Phantom ไม่ชอบ ความมืด
พวกยืนทำอะไรกันเนี่ย
Phantom ไม่ชอบ
มาจดสมุด
ความมืดนะ
รสชาติแรง
ถ่ายรูปเปล่าถ่ายรูปเปล่า
ต้องเช็ค quest ก่อนมีเหลืออะไรบ้าง
ถ่ายป่ะ
โอเค quest เหลืออันเดียว คือ
Photo of Phantom Unit
เหยียบเกลือเหยียบเกลือ
เรือ
ใครเอาเกลือมาเนี่ยมันรู้สึกเหมือนมีใครเอาเกลือมาเลย
มันจะมีสตรีอยู่ไหมเนี่ย
มีไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่มี ไม่มีใครเอาเกลือมา
อ่ะเหรอ
เฮ้ยเนี่ยมันสามารถ summon ด้วย Ouija board ได้ เอาเปล่า summon ออกมาเปล่า
แต่มัน mostly summon by Ouija board ก็คือรอบไหนที่เป็น
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
Phantom อ่ะจะมี Ouija มามีโอกาสเจอ Ouija
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเชียร์เอาเลย ไปเลย
เดี๋ยวนะใครถือกล้องกูหน่อยถือกล้องถ่ายหน่อย
กูถืออยู่กูถืออยู่
อ่า
Sanity ยังล้นกันอยู่เลยตอนเนี้ยรอบนี้ไม่ได้เอาเกลือกันมาเลยชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ยมันโผล่มันโผล่โอ้ถ่ายไม่ทัน
เฮ้ยนั่นน่ะโอ้
ถ่ายไม่ทัน
อืม
กูเพิ่งกดเล่นแป๊บเดียวยังไม่ได้ถามเลย
อืม
อ๋อ What do you want?
โอ้ยโผล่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 
เฮ้ยเมื่อกี้
ไหนวะ
โผล่นี่นี่ประตูประตูประตูทางเข้าประตูทางเข้า
ไหนวะ
ไม่ทันแล้วหายไปแล้ว
Show yourself. Show yourself.
มาเป็นเงาเหรอ
แต่เกี้ยวผมที่ประตูทางเข้าเลย
Show yourself. Show yourself. Show yourself, man.
Show yourself,
Show yourself.
Show
Show yourself.
yourself once more dude show yourself
ได้มาละ ได้มาละสอง ลูก
Where are you? Where are you?
โอเค
Where are you? Where are you?
มา
มาร์กาเร็ตมาร์กาเร็ตอะไรนะอะไรนะ
กูไม่เห็นเลยเลย <laughs> กูไม่เห็นเลยเลยมุมกูอะ
ฮาริสมาร์กาเร็ตฮาริส
มึงถามรัวชิบหาย
ถามทีละคำถามดิมันต้องตอบทีละคำถามวิน
แป๊บนึงนะงั้นถามว่า where are you? Where are you? Where are you? Where are you?
เลื่อนปะกูไม่เห็นมันเลื่อนอะ
ยัง Where are you? Where are you? Where are you now? Where are you now?
เปิดเครื่องใหม่ดิ
Are you a shy?
How old are you? อ่า
อ๋อโอ
30
มันตอบอ่ะ
นัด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 
37
31
มิล
โอเคได้เดี๋ยวจัดให้
มิลมิล
ไปก่อนเออไม่ต้อง
เฮ้ยเฮ้ยเอา
โอเค
เมื่อกี้ปิดประตูปะ
มีชื่ออะไรนะ อุ้ย เฮ้ ฮัลโหลเฮ้
เฮ้ย ghost event ผ่านป่ะ ghost event ผ่านป่ะ ghost event ผ่านแน่เลย
ผ่านแล้วผ่านนานแล้วผ่านนานแล้วผ่านนานแล้ว
ไม่ผ่าน ผ่านแล้ว
เออ
เหรอ
เอามุ่งมาทำไม เฮ้ย มาแห่แต่อย่างนี้คิดว่าจะปล่อยไปง่ายๆเหรอ
โอ้ยยาก
ชอบเล่นปิดประตูจังวะไอ้นี่ปิดประตูถี่มากเลย
ทำไมไม่มีอะไรเล่น
เฮ้ยปิดอีกแล้วปิดอีกแล้วปิดอีกแล้ว มันปิดประตูเล่นอีกแล้ว
มึง
คือ sanity เราเยอะเว้ยมันเลยยังไม่ล่าเฉย
ยืน ว่าตัว
เฮ้
เฮ้
เฮ้ย
เฮ้ย
lady
มาร์กาเร็ตแฮร์ริ
ชื่ออะไรนะ
ส
มาร์กาเร็ตแฮร์ริส
มาร์กาเร็ต ชื่อไม่ค่อยน่าอภิรมย์เท่าไหร่
Say something, say something, say something, talk to me.
Hey, Mrs. Show us the way.
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้กูโยนกล้องไปไหนวะกล้องเก็บหมดคนแล้วมั้งเหรอ
เออกระพริบกระพริบ Show yourself. Let's hunt.
ตอนนี้ ต้องวิดีโออยู่
Let's the hunt begin. Come on, do something. Show yourself.
Show yourself, show yourself.
Kill me.
Give me a sign, give me a sign, give me a sign, give me a sign.
Kill me.
Come at me, please. Yes.
Come on, Margaret, Margaret.
I'm not scared of you.
Come on, Margaret Harris, Harris.
I'm not scared of you at all.
Can you please show me your body?
Asshole, asshole girl.
Your
Asshole, asshole girl.
body.
ทำไมกูรู้สึกว่าถ้าเกิดกูหลบจากประตูมันจะเป็นประตูขังแน่เลยวะ
What do you want? What do you want? Asshole, asshole.
มันด่าผู้หญิงว่า asshole นี่มันหยาบคายจริง
Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you.
โอ้
ไม่ไอ้
โอ้อะไรล่ะไม่แห่
ตัวปิด
หันมาแบบไปยืนสามหน่ออยู่ขอบนู้นประเทศจริง
แป๊บเลย มันเล่นไฟว่ะ
นี่ intermediate ก็
เฮ้ยมันเล่นไฟในครัวด้วยเมื่อกี้เห็นปะไฟมันสว่างก็มึง
เออ มันเล่นทางบ้านอะไร
เอาไม่ใช่เดี๋ยวอ๋อมันเอาฟ้าผ่าเฉยฟ้าผ่า
We want to talk to you. Where are you? Where are you?
เขียวเลิกปิดเล่นดิ
<laughs>
แจ้งไม่ถูกแล้วนะ
What do you want? What do you want? Say something. Say something.
เนี่ยกูเอง มาอุ้ย
Come on lady
มันโผล่มามันโผล่มาเมื่อกี้
โอ้แป๊บเดียวเอง
10 10 10 10 10 10
โอ้ แฮ่
10
แค่แล้วไงวะ
Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you.
Activity 10อยู่นะ ครับ
มึงนี่เก่งจริงหน้าประตูเนี่ย
You little cunt. Cunt.
ไม่เมื่อกี้มันแห่ใส่หลังกูเลยวิ่งมาเฉยไม่มีอะไร
Cunt.
กูอยู่กับมึงนี่แหละกูก็ได้ยินด้วยกัน
Hey, fuck you. Fuck you, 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 fuck you.
ถามว่า
คือมันแห่แล้วบอกมิวสิกบอกว่า10 activity 10ด้วยกูเลยแบบเอ้ยเดี๋ยวกูไปโยน
Motherfucking
เออ
ที่ดีกว่า
shit. ตกใจ
ปิดไฟดิ
<laughs> มาเจอเด้ง เดี๋ยวมาไป กิน Sanity Pill ก่อนเดี๋ยวกูเข้าไป
Come on Margaret Harris Margaret Harris
ยังต้องกินอีกเหรอ Sanity Pill อะนะ
อ๋อเออว่ะ Phantom นี่ถ้าโดนถ่าย
อ๋อ
ว่ะ
ไม่โดนถ่ายมันหายยาวไง
เออชิบหาย
อ้าวมึงถ่ายไปแล้วอ๋อไอ้เหี้ยงั้นออกมาก่อนเสีย
อัด รูปแล้วผีหายเนี่ย
เออเนี่ยมันมีคำว่า ghost ขึ้นแล้วโอเคกลับบ้านไป
ดีตี้คือที่หายเลย
แล้วกลับมาเลยนะ
เออ
โอ้ยไม่โดนละ
เฮ้ยเดี๋ยวขอดูรูปแป๊บนึง
มันมีคำว่า ghost ถ่าย
รูปแทบไม่เห็นเลย
รูปไม่เห็นเลยเลยเว้ย
แต่ Phantom อะพอโดนแฟลชกล้องมันจะหายเว้ย
รูปไม่เห็นเลยเหรอ
ใช่มันจะหายยาวเลยอะ
รูปผีที่ไม่มีผีกันเลย
เออ
<laughs> เกสโนวา
รูปผีที่ไม่ผี
ไปอย่าลืมภาพ Phantom กันด้วยนะ
ตอบแล้วตอบแล้ว
หากฉันคือวิญญาณ
ตั้งยังวะอ๋อน่าจะตั้ง
แฟนทอม
ร้อยเดียวเอง
ร้อยเดียว
ร้อยเดียว
โคตรจน
ไอเจอไปเดียดไง โอเคก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ก็แชร์ผมขอบคุณที่รับชมครับ บายบายบายคนดูนะ
โอ้เจ้าของห้องไม่เห็นใจกล้าเลยเจ้าของห้อง
บายคนดูนะบายคนดูนะ
นะครับ
บ๊ายบายครับ
ถ้ากูไปเพิ่งแตกมากูคงนี่แหละ <laughs> กูคงกล้าแหละ